นี่จ้ะ รีวิวเลยนะ ขนมจีบยายพินกินไปหมดแล้ว ลูกละห้าบาทอร่อยมาก น้องเขาเข็นขายอยู่ในตลาดสดเทศบาลลพบุรีอ่ะเมื่อเช้ายายพินไปตั้งแต่ เจอเขาประมาณแปดโมงเช้าอะจ้ะ ขนมเขาอร่อยจ้ะบ๊ะจ่างสามสิบบาทดูเนี่ย เห็นไหม เครื่องเยอะเครื่องเยอะ น้องเปิดเพลงดังมากเลยยายพินขอถ่ายรูปลง YouTube น้องบอกว่าไม่ได้หรอกครับแค่นี้ชาวบ้านเขาก็ด่าผมทั้งตลาดแล้วครับผมเปิดเพลงดังมากแต่ขอรีวิวอาหารให้นะครับ สามสิบบาทราคาถูกมากนะถ้าบ๊ะจ่างตอนนี้ราคาสามสิบบาทคือถูกจ้ะเพราะเครื่องเยอะ และอร่อยจ้ะยายพินกินแล้วขนมจีบยิ่งอร่อยใหญ่เลยจ้ะ ตัวตึงลพบุรีเลยยายพินให้ฉายาเขานะ น้องเป็นหนุ่มรูปหล่อจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพินจะไปหาถ่ายให้นะจ๊ะไปซื้อกินอีกไม่ได้หาถ่ายดีกว่าต้องใช้คำว่าไปซื้อกินอีกเพราะว่ายายพินชอบกินบ๊ะจ่างแล้วมันหาหาซื้อกินยากจ้ะ ไม่รู้ว่าน้องขายอยู่ประจำที่นี่หรือยังไงไม่รู้นะเพราะว่ายายพินพบเจอด้วยความบังเอิญจะคุยนานก็ไม่ได้จ้ะเพราะคนมันแน่นในตลาดจ้ะคนมันเยอะมันขวางทางเขาจ้ะ น้องบอกว่าอย่าถ่ายรูปผมไปเลยครับเดี๋ยวคนด่าผมครับใครอยากเจอน้องมาเจอได้นะตลาดเทศบาลน่ะตลาดสดเทศบาลลพบุรีจ้ะ แต่ยายพินขอ confirm นะอร่อยจ้ะข้าวนึ่งใหม่ๆอุ่นๆเลย ขนมจีบอร่อยมากยายพินเลยลองชิมดูก่อน จัดมาก่อนอย่างละสามสิบบาท แต่พรุ่งนี้แกเจอขั้นแน่เพราะข้าชอบกินมากไอ้ของพวกเนี้ย ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบให้ยายพินไปรีวิวอาหารหรืออะไรอะทักบอกนะจ๊ะเพราะตอนนี้ต้นไม้ยายพินมัน ไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วเนาะก็เลยว่างจ้ะว่างจ้ะขอบอกเลยว่าว่างว่าง จะหาทางหาหาทางเดินใหม่เนาะคนเราอะทำช่อง YouTube อะจะทำจะทำให้ดังอะมันก็ยากอยู่แล้วนะ จะหาคนมาทำกดรักกดรักกดรักกดแชร์กดไลค์กดแชร์อะไรนะก็ยากอยู่แล้วแต่รักษาคนให้อยู่กับเราเนี่ยมันยากยิ่งกว่าจ้ะ จ้ะ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะขอกินบ๊ะจ่างก่อนจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพินจะพยายามไปถ่ายรูปน้องมาให้ได้นะจ๊ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่นั่นจ้ะไม่จำไม่พูดได้ดังแต่จะขอทำให้ดูจ้า